ภัณฑ์หนึ่งใน TikTok ที่พี่อยากจะนำเสนอนะครับ นอกเหนือเสียจากว่าหนัง หนังตัวเหี้ยทอดนะครับผม เป็นคืออันนี้ครับ คือ คืออันนี้ครับ นี่ครับ คีโตไซรัป
เฮ้ยเอา
ไซรัปหญ้าหวานนะครับ อันนี้กินจริงนะครับ
พี่ออนพี่ออน
ดูจากที่มันลด
อะไร
พี่พี่เห็นในต้มจืดไหมเวลาเวลาเวลามันผิดแล้วมันจะโกหกก่อนอ่ะพอหลักฐานมัดตัวไปเนี่ยอ๋อ
ได้ตอนแรกมันมาเต็มขวดใช่ปะ อันนี้กินจริงแต่โคล่าจะกินบ่อยกว่านี้
เออเหมือนใครเหมือนใครเหมือนใคร
อ๋อ
อันนี้พี่บอกเลยนะ เพราะว่าพี่อ่ะส่วนตัวพี่อยากกินชาไทยไม่ได้ พี่กินชาไทยไม่ได้ แล้วทีเนี้ย ทีเนี้ยด้วยความที่เรากินไม่ได้ใช่ไหม เราก็อยากกินชาไทย เพราะเราเป็นคนชอบกินชาไทย ก็เลยซื้ออันนี้มาเพื่อเพื่อจะได้กินชาไทย แล้วก็เลยเอามาใส่กับนมเนี่ย นมในแก้วนี้นะ แล้วพี่ก็จะต้องเทเข้าไป ใส่เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเลยอะรสชาติไม่ได้เลย แล้วก็คนนะ แล้วก็ลองดูด โค้กอร่อยไหม อร่อยครับ เหมือนโค้ก เหมือนโค้กที่เป็นขนมอะ โค้กเนี่ยมันโคล่ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เป๊ปซี่ มันไม่ใช่โค้กอะ แต่มันคือโคล่า โคล่าในที่นี้คือขนมอะ เหมือนขนมโคล่า เม็ดเม็ดที่เรามาบดให้มันเป็นผงๆแล้วก็ดูดอะ นั่นแหละ อารมณ์นั้นเลย ฟังเรื่องอะไร ฟังอะไร เห็นคนกินเยอะอยู่อยากลองเหมือนกัน ลองเลยครับ มัน มัน คือพี่ก็ไม่รู้นะ พี่ก็ตอบไม่ได้นะ ว่ามันจะส่งผลร้ายต่อร่างกายไหม แต่ แต่กูว่าเห็นนักกล้ามเขาก็รีวิวอะ คนนักกล้ามเขาก็แดกเยอะกว่ากูอีก พี่ก็เลยแบบลอง ลองดู
สวัสดีครับตี๋ผมเป็นช่างประตูผมซ่อมให้ฟรีครับ
อร่อย อร่อย เฮ้ยใช่เหรอขอบคุณครับ
รบกวนพี่ถอดประตูแล้วส่งมาให้ผมที่กรุงเทพทีครับ
คือกูต้องถอด คือกูต้องถอด อันนี้ให้พวกมึงเหรอ ให้มึงเหรอ กูต้องถอดประตูเนี่ยนะ มึงดูประตูไอ้สัตว์ มันไม่ใช่ประตูธรรมดานะเฮ้ย มันเป็นประตูเก็บเสียง กูจะถอดไปมึงยังไง แม่งใช้สว่าน บ้านกูไม่มีสว่าน เสื้อผมบอกเลยเสื้ออันนี้มันเสื้อลีนปกติครับ เขาซ่อมให้นะพี่ก็เอาให้เขาซ่อมเถอะ ว่าไงจิ๋ว ว่าไงจิ๋ว
อ๋อ พี่เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งหกห้าแปดครับจิ๋ว
เฮ้ย พี่
หนึ่งหกห้าแปดใช่ไหม
แบ่งดิ
ใช่ใช่ใช่
แบ่งดิ แบ่งดิพี่ตี ขอแบ่งหน่อย เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยทำไมมันยิงเองวะ
หนึ่งพันโอเคนี่คือ กำไรที่ได้
ไม่ไม่ไม่
ได้อ๋อโอเค โอเค
อันนี้มันมีของใหม่อ่ะอยู่ที่จูดาสอีกน่าจะน่าจะได้บันคนละล้านห้ามั้ง แต่แต่ไอจูดาสต้องโดนตรวจสอบก่อนนะ
ไอ้แฟงยิงพี่ตีดิแฟงยิงพี่ตีดิ
ทำไมอ่ะ
โดนแจ้งเรื่องรถวาร์ปไปเขาก็เลยจะค้นเครื่องมันนั่นแหละไม่รู้ค้นไปถึงไหนแล้ว
เอาอีกแล้วไอ้ไอ้ที่พี่ ภูมิใจแต่ละตัวปืนอ่ะ
รถวาร์ป
ไอ้แฟงยิงพี่ตีดิ เออ
รถวาร์ปเหรอ
ไม่ได้เปิดเป้า
ใช่เขาก็เลยจะขอค้นเครื่องมันไม่รู้
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
มันโดนระงับ whitelist ไว้อะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
โอ้เดี๋ยวบัง
พี่ตีสวัสดีครับพี่ตี
ใช่
สวัสดี
สวัสดีครับ
มันโดนระงับ whitelist ไว้พี่
ครับ
บัง
แค่รถวาร์ปนี่โดนระงับ whitelist เลยเหรอ ฮะมันรถวาร์ปยัง
คือ
รออะไรอ่ะ
ไงวะมันเกิดผลอ่ะ
ไม่ไม่คือคือเขาเรียกไปสองรอบพี่เขาเรียกไอ้
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
ไอ้จูไปสองรอบจูมันไม่ได้ไปมั้งแต่ว่าผมเห็นตอนสามทุ่มกว่าจูมันเข้าห้องไอ้นี่ไปนะห้องแอดมินไปรอบหนึ่ง ของวันนั้นนะของวันนั้น
มันจะตามมาย้อนไปแล้วนะพี่ตีจะไม่มีปืนบนรถเหลือเล่นกับพี่แล้วนะพี่ชาย
อืม
เหลือแต่ปืนอ่ะได้ไหมเหลือเป็นปืนอ่ะ
ปืนกับชิโร่ก็ชิโร่ก็ไปแล้วดิชิโร่บอกชิโร่จะไปแล้วเนี่ย
ไปเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ยไปเหมือนกัน
ขอบคุณโย ทู เค ครับที่ซับมาแปดเดือนครับคุณครับ
อ้าวพี่ตีสวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมน้อง
กูยังไงกูยังไง
วะอะลัยกุมสลามครับ
เจริญสุข เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะ
วันนั้นไอ้ไอ้พัดมันไป
ผมก็ช่าง
ครับร่ำรวยธนาขอบคุณ
พูดอย่างเงี้ยกับคนใน
ประตูซ่อม
มากครับ
วาโล
ให้ฟรีครับ
ลาติน้อยลาติ
คนในวาโลตอบ
เดี๋ยวไปซ่อม
น้อยติน้อยนะ
แม่งได้พี่ตี
ให้ถึงบ้านไม่ต้องถอดประตูครับ
ครับแล้วผม อ่าเห็นไหมขอบคุณครับ
สุพัฒน์มึงภูมิใจไหม
ถอดกางเกงรอก็
ที่พี่
อะไรนะ
ผม
พอ
เขาสอนเขาสอนให้มึงอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดต่อนะผมรอจูดาสมาก่อนนะเพราะ
รออะไรอะพี่
อ่าได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เงินกับยอดอยู่ที่มัน
ไอ้สุพัฒน์ยังไงเนี่ยกูจะไปกรุงเทพไหมเนี่ยจะไลฟ์ไหมเนี่ยยังไงเนี่ยจะ
มาดิไลฟ์ได
ไอ อาร์แอล
้
ไหมเนี่ย
ไอ แอล
ฮะพร้อมไหมยังพร้อมไปลั่นทุ่งยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพี่มาวันไหนเถอะ
ลั่นทุ่งสะดุ้งโหยง หยอกหยอกอันนี้อันนี้พี่ไปพักไอ้นี่เฉยพี่ไปพาพาแฟนพี่ไปสอบ
อ่ะ โอ้
คงไม่ได้เจอใคร
สอบได้ขับขี่เหรอพี่
คงไม่ได้เจอใคร
เฮ้ย
ใช่เราจะไป ตีแบตได้หนำใจแล้วเลย
เฮ้ย ที่สนามมาพลังเหรอพี่
อืม ไอ้เดี๋ยวกูบอกในคนใน เจ เค ดิ
สวัสดีครับ อาจารย์
เขาออกกัน
ครับ
ตี๋คือผมสงสัยช่องที่
หมดแล้วพี่
ออกทำไมอ่ะ
คือคนตื่นนม
อ๋อมันจะรี
ออกเกมแล้วแก
ฆราวาสติดนมนำแชทติดใจอันนี้คือช่องพี่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ครับ
ครับจะเข้าไปสั่งน้ำพริกสามเต้ากับเสื้อคนตื่นนม
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวกูทำนะถ้ามึงทำอย่างนี้เดี๋ยวกูทำเสื้อคนตื่นนมนะ มึงกล้าใส่ใบสัตว์ เอาป่ะเดี๋ยวกูทำให้เสื้อสมาคมสมาคมคนสามเต้าอ่ะเอาเปล่าคนสามเต้ากับน้ำพริกติดนมตื่นนมอ่ะ มึงกล้าป่ะไอสัตว์ ยัดแม่ ไอพวกเฮียเนี่ยมัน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 เป็นสมาคมแค่เปลือกเนื้อในแม่งก็แบบกล้ากล้ากลัวๆแหละไอ้เฮีย มันเป็นแค่เปลือกมันไม่มีใครที่เป็นแบบสมาชิกจริงๆที่แบบพร้อมอุทิศอ่ะ ไอ้หลังลีเข้าไหมเนี่ยหลังลีเข้ามาไหมเนี่ย
ปั๊มบัม
เข้าครับผม
อ๋อพี่
พร้อมล่ามจัดเลยใช่ไหมเนี่ยน้อง
พร้อมลั่นพร้อมลั่นครับ
โอ้โห
โอนแล้วพร้อมลั่น
โอ้โห
เราเกือบโดนแล้วพี่
เสื้อพี่หัวโล้นยังมีคนใส่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยใครยังใส่อยู่วะตอนนี้มีใครยังใส่เสื้อกองขาวอยู่วะ
พี่ตีขอเล่นวูคองด้วยเดี๋ยวพี่
ฮะ
ขอเล่นวูคองด้วยเดี๋ยวพี่
เอารหัส Steam พี่ไปเล่นนี่
เอามาดิเอามาดิผมไปไลฟ์ ร้อยชั่วโมง
อืม เออเอาดิ ถ้ามึงไม่จบถ้ามึงไม่ร้อยชั่วโมงนะ
เดี๋ยวร้อยชั่วโมงแต่ตอนไปนอนก็ไปนอนจริง
กูกระทืบมึงเลยนะ มึงจะเล่นจบป่ะปะมึงก็ว่ามึงเล่นไม่จบอ่ะ
จบ ระดับหาจบ
มันไม่มีระดับ hard
แล้วไม่มีระดับไหน
มันไม่มีระดับบอก มึงเอางี้ถ้ามึงเล่นจบภายในหนึ่งวันอ่ะกูให้มึงหมื่นหนึ่งเอาไหม
อันแรงอะ
เอาดิส่งมาดิ
เอาไหม
เดี๋ยวตั้งใจเล่นเลยเอาแต่นับยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบตรงกับเวลานะ
กี่วันนะกี่วันนะ
หนึ่งวัน
ได้
ให้มึง
แป๊บ
เกมอะไร
หนึ่งวัน
เดียวก็จบ
อะพี่
วูคองแบ็กมิด
อุชา
ถ้าสุพัฒน์เล่นหนึ่งวันแล้วจบกูให้มึงหมื่นหนึ่ง
เขาหมิ่นมึงไง เขาหมิ่นมึงจัดเลยนะ
มาดิ พี่เสียหมื่นมึงจริงนะ
เออกูโอนเลยอ่ะกูพร้อมโอนนะกูไม่โอนนะเรียกกูหมาเลย กูโกนหัวให้ด้วยถ้ากูไม่โอนให้มึงหมื่นหนึ่งอ่ะ
นั่น แต่ส่งไอดีมาดิเดี๋ยวไล่เลย
พี่ตีแล้ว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 พี่พี่ตัดทรงอะไรตอนเนี้ยทรงผมพี่ตอนเนี้ย
ฮะ
เรียกว่าทรงอะไร
รอดอ
ไอ้พัดมันสงสัย
ส่งรอดอไม่มีสงสัยมึงอ่ะไอ้เหี้ยอ้อนไอ้ควาย
ตอนนั้นมันบอกเหมือนเหมือนในการ์ตูนอะไรนะ
เออเหมือนในการ์ตูนเรื่องอะไรไอ้พัดบอกอะ
กะ กะกะการ์ตูนอะไรนะสุวัสด์ที่เองบอกอ่ะ
นินจาเต่า
ฮะ
เดี๋ยวจับบางพ่อมึงเนี่ยตับบางพ่อ
โอ้โห
ไม่ใช่พี่ล้อ
ไอ้เวทไปไหน
ไม่ใช่
เล่นเหมือนตัวนี่ลูกเสือ
นี่ลูกพี่มึงไปไหนนี่ ลูกพี่มึงไม่มาเหรอเนี่ยเวทอ่ะ
โดนแบนโปโดนแบน
เอ้าโดนแบนเรื่องฮะ
โดนแบนโปก็โปอะ
โปรเรื่อง
ไอ้โป ก็โดนมันเล่นโปโดนแบน
ปัญญาอ่อนไม่จริงอะทำไมถ้าจริงถ้าโดนเล่นโปรจริงข่าวก็ต้องถึงหูกูละ ยาวอ่อนไอ้อ่อนอะ
เออโดนแขวนอยู่ในติ๊ก
ไม่ได้ดูคนที่ไม่ร้องเวทว่าโปรยังครับไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้ยุ่งอะไรกับคอมเลยครับเมื่อวาน เมื่อวานเล่นแต่ Roblox ครับชัด เมื่อวานปั้นกล้ามอยู่กับ Roblox เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่มีไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย มันมาแล้ว ว้า แม่มึงไอ้เหี้ย เช็ดแม่กูตกใจไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ห่วยมันยาอ่อนจัดทุกคนพี่จะเติมดีไหมวะไอ้เหี้ยกูจะเติมดีปะ อีกตั้งห้าหกพันเลยนะเว้ย คือเติมไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยกูต้องเติมเพิ่มอีกตั้งห้าหกพันใครจะเอาเงินไหนมาวะห้าหกพัน เงินทวิตกูก็ไม่ได้กูว่าโดนโกง บิดก็อีกตั้งเท่าไหร่ สามเดือนให้เข้าเดือนเดือนสามแล้วก็จะเข้าเดือนที่สี่แล้วอะเป็นแสนนะเงินอะ ไอ้เหี้ย รถก็ไม่ได้สักคัน ไอ้เหี้ยเขาอุตส่าห์สนับสนุนมากูไม่ได้รถให้เขาสักคันแม้แต่กล่องที่เป็นชิ้นส่วนรถก็ไม่ได้สักกล่อง แชทแม่งก็ไม่เคยทำบุญกูบอกว่าให้มึงไปทำบุญเข้าวัด ทำไมมึงไม่ไป ไอ้เหี้ย มึงจะให้กูดวงดีๆกับเขาไม่ได้เลยยังไง มันก็ไม่พอห้าพันหรอก เงินเยอะเงินน้อยอ่ะคือจำไว้นะ เงินเยอะน้อยมันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าไอ้ถ้าไอ้ปรับปรับเป็นสิบบาทปุ๊บเนี่ย แม่งจะมีแต่คำด่าหัวสมองมันจะระเบิดที่กูปรับเป็นสามสิบอะมันกองไง มันกองไปหมดแล้ว ไอ้พวกสิบบาทที่มันรอด่ากูเนี่ย กูบล็อก ทั้งเรื่องเงินสามสิบกับสิบบาทเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับต้องไปรักษาสมองเนี่ย